ครับนี่ก็เป็นอีก ไม้ดอกชนิดหนึ่งที่ดอกสวยมากก็คือ พวงครามนะครับ พวงคราม ตอนนี้ก็เหมือนกันครับผมปลูกไว้นานแล้วก็ ต้นมันโตมากนะครับเนี่ย ต้นโตมาก แล้วก็ผมก็เลยตัด มันจะดูรกเกินไปเริ่มตัดแล้วก็ ตอนนี้ก็เริ่มปล่อย ยอดออกมาแล้วครับ เนี่ยครับมันจะเลื้อยถ้าเกิดมัน เลื้อยหาแสงนะครับ ตอนนี้ผมก็เลย ยังไม่มีเวลาพยายามจะ ตัดมันอยู่พุ่มเนี่ยนะครับ เดิมมันจะมีต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ต้นนึงเราตัดทั้งต้นไม้ใหญ่ด้วย ทีนี้เลยเห็นมันรกเกินไป เราก็เลย ตัดต้นไม้ใหญ่ออกด้วยแล้วก็จัดพุ่มให้เขาอยู่หน่อยนะครับ อันนี้เป็นพวงครามออสเตรเลียนะครับดอกใหญ่มากนะครับ ดอกสีม่วงดอกใหญ่มากนะครับ ตอนนี้ผมก็เพาะเมล็ดแล้วก็ขยายพันธุ์ ซึ่งก็ พอมันโตขึ้นมาเราก็ใส่กระถางไว้นะ ใส่กระถางไว้ แต่นี่ยังไม่ได้แต่งนะครับเพราะเราส่วนหนึ่งเราเอาไปที่ ต่างจังหวัดแล้วนะครับไปปลูกในส่วนที่ต่างจังหวัด นี่ผมก็เริ่มทำใหม่ขึ้นมานะครับ อันนี้มันก็ยังอายุยังไม่เยอะนะครับอายุยังไม่เยอะ ถ้าอายุ ยังไม่ กิ่งไม่แก่จริงๆก็ยังไม่ออกดอกนะ เดี๋ยวต้องจัดทำพุ่มใหม่ครับ อันนี้เป็นพวงครามออสเตรเลีย นะครับ อีกต้นพันธุ์ต้นหนึ่งผมก็ ปล่อยในสวนเลยนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ เดี๋ยวถ้าฝนเลิก ตกเนี่ยมันก็จะออกดอกละเพราะถ้าดินชุบ น้ำขังหรือว่าดิน เปียกเกินไปเนี่ยมันจะไม่ออกดอก อันนี้ผมยังไม่ได้ตัดกิ่งข้างบน อันนี้เป็นพวงครามออสเตรเลีย เมล็ดมันผมส่วนมากผมจะขยายเป็นเมล็ดนะครับนี่ เป็นเมล็ดนะ ใส่ถุงก่อน เพราะว่าถ้ามันโตแล้วมันจะไม่ตายเลยปลูกด้วยเมล็ดนะ แต่เมล็ดเราเพาะเนี่ยเราก็ต้องเลือกดูเมล็ดที่มันสมบูรณ์นะมันที่มันเป็นเม็ด ใหญ่ๆหน่อยนะ ถ้าเป็นเม็ด รีบๆเนี่ยมันจะไม่มี จะเพาะไม่ออกนะ ผมก็เพาะกับ ดินกับ โรยดินไว้แล้วก็ มาใส่ถุงทีหลังอย่างนี้ครับมันหล่นอย่างนี้ อันนี้คือพวงครามนะครับใบแบบนี้มันเริ่มเป็นดอกได้แล้วนะครับ มัน ใบแก่มาอะไรเนี่ยมันก็จะเริ่มบอกอันนี้ช่อดอกเริ่ม อันนี้คือพวงครามออสเตรเลียนะครับ พวงครามพวกนี้มันก็ ทนทานมากนะครับ อันนี้ก็ต้นไม้ในสวนอันนี้ปีน หง ต้นนี้ หงฟูนะครับหงฟูเป็นไม้มงคล อันนี้ก็จะเป็น ครุฑนะครับต้นครุฑ ส่วนที่เรา เตรียมขยายอีกตัวหนึ่งตัวนี้ครับ อันนี้ก็คือพวงครามนะครับคือผมเอาจาก เมล็ดเพาะแล้วก็ตอนนี้เราเริ่มใส่กระถาง ตอนนี้เราก็ยังไม่เน้นให้มันออกดอก เลี้ยงทรงพุ่มมันก่อนนะครับ พยายามให้ทั้งทรงพุ่มก่อน อีกข้างบ้านด้านนี้ก็จะ เป็นที่ผมเริ่มที่จะเอาใส่กระถางมาแต่งนะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มพวงครามนะครับ ตอนนี้ฝนตกลงไม่จะเน้นผมลิใบออกเลยนะครับ ลิใบออกเพื่อให้มันแตกกิ่งด้านข้างนะครับ มันจะทำให้มันพุ่มเยอะเราพยายามลิใบข้างล่าง พอลิใบข้างล่างออกเดี๋ยวมันจะแตกกิ่งออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นการ ทำพวงครามนะครับ นี่ก็ผมพยายาม มีเวลาว่างๆผมก็จะทำบ้าง นี่โอเค ครับโอเคนะครับเรื่องพวงครามเนี่ยเราก็เชี่ยวชาญพอสมควรเพราะว่าเรา เพาะเองขายเองนะครับ ก็ ตอนนี้ผมพยายามเน้นเอาลงไปลงที่สวนต่างจังหวัดนะครับ ก็เอาไปขยายพันธุ์ไว้ที่ต่างจังหวัด ครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดเราจะทำให้มันออกดอกมันไม่ยากครับใช้ปุ๋ย สูตร8 24 24นะครับโรยๆนี่ก็ปุ๊บมันก็ออกดอกแล้วแต่นี้เรา เน้นเรื่องแต่งทรงพุ่ม ให้มันได้ความสวยงามก่อนนะครับผม ครับก็ขอจบลงตรงนี้นะครับพวงครามนะครับ